โอเค สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพามาดู ห้องนอนลูกสาวเก่า ห้องเก่าของลูกสาวผม ลูกสาวคนปัจจุบันนะไม่ใช่ลูกสาวเก่า แต่ว่า <laughs> แต่เขาได้ทุนไปเรียนเมืองนอกแล้วก็ ห้องนี้เลยว่างเลยเลยก็เอามาเก็บผลงานของผมนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นให้ดูวิวก่อนดูวิวเจ๋งไหม วิว วิวแม่น้ำเจ้าพระยา นะครับลูกสาวของผมอายุสิบหกปีตอนนี้ไปเรียนเมืองนอกแล้วได้ทุนด้วย ข้ามชั้นไปเรียนโอเคนี่ก็มาเก็บผลงานนะครับก็มาดูใกล้ๆ เก็บผลงานของผมต่างๆเด้อๆเข้ามาเลยเอาคร่าวๆแต่วันนี้จะมาให้ วิธี วิธีนะครับที่จะ เปลี่ยน เพจร้างให้เป็นเพจเพจเงินล้าน มีคำมีมี ผมบอกได้เลยปัญหาของคนคืออะไรรู้ป่ะ เขาเขียนไม่เป็น เขาเขาใช้คำที่มันดึงดูดความสนใจของคนไม่ได้ เนี่ยเดี๋ยววันนี้มีลูกศิษย์ของผมคนมีผลงานของผมอีกคนหนึ่งอยู่ในนี้ด้วยนะครับทุกคน นี่เนี่ยคนเนี้ย
เป็นผลงาน
คนนี้รวยแล้วคนนี้รวยแล้ว
โอเค
อ่าคนนี้เขาว่าอ่าพอลล่านะครับนี่พอลล่าแล้วก็แบบว่าตอนนี้ก็มีความมีความดังขึ้นมาระดับนึงแล้วนะมีลูกศิษย์ลูกหาตามไปหมดโอ้โหแบบอ่ะเล่าให้ฟังหน่อย
อืม ก็เอ่อลูกศิษย์ลูกหาแล้วค่ะ <laughs> ก็ตอน
เขามีเขามีลูกศิษย์ลูกหาตามเยอะเต็ม
ใช่ก็มาตั้งแต่มาเรียนกับอาจารย์นะคะก็ไม่เคยทำออนไลน์มาก่อนเลยไม่รู้เลยเป็นศูนย์เลยนะคะทำเพจก็ไม่เป็นนะคะแต่ว่าปัจจุบันนี้ก็คือเอ่อมีลูกศิษย์เอ่อทำคอร์สอะไรเยอะแยะมากมายนะคะแล้วก็ทุกครั้งที่ลงลงเอ่อไลฟ์หรือว่าเอ่อเพจเอ่อคลิปต่างๆก็จะมีคนแชร์เยอะแยะมากมายโดยที่ไม่ต้องยิง
อืม นะ
ad เลยจ้ะเอ
จ้า
อ
ถ้าคุณยิง ad คุณกำลังเสียตังค์ฟรีนะไม่ไม่ใช่ไม่ถึงกับเสียตังค์ฟรีหรอกมันก็ได้ผลแต่ว่าต้องต้องทำคลิปให้มัน
เออ
work ก่อน
เออ
และต้องยิ่งยิง ad เนี่ยคุณจะต้องแบบเขียนให้มันโดนใจก่อนนะครับมันต้องมีคำ
อืม
อธิบายความความแตกต่างของคำเอ่อเอ่อพอล่าเคยเรียนคอร์สใช้คำทำเงิน
อือฮึ
ไปใช่ไหมแล้วก็
ใช่
แล้วก็ไหนลองบอกผลลัพธ์ซิว่ามันมันเกิดอะไรขึ้น
โอเคอันหนึ่งเลยนะที่ที่ทำออนไลน์เลยแล้วเรารู้สึกชอบมากๆเลยนะคะก็คือว่าคอร์สที่ชื่อว่าคำทำเงินเพราะอะไรเพราะว่าส่วนใหญ่คนทำออนไลน์ทั่วทั่วไปอ่ะไม่รู้ว่าจะเลือกใช้คำอะไรนะคะแล้วก็ที่สำคัญคนเวลาจะซื้อของหรือจะเปิดดูคลิปดูไลฟ์เนี่ยเขาไม่ได้ไปดูเนื้อหาข้างในหรอกเขาดูที่เหมือนเราซื้อหนังสือเขาดูที่อะไรดูที่ชื่อถูกไหมนะคะ
อืม ใช่พาดหัวดูที่พาดหัว
เออมันคือพาดหัวแค่นั้นเองแล้วอันนี้คือแพงที่สุดแล้วคือเราต้องรู้ศาสตร์นี้ไม่ว่าคุณจะเก่งแค่ไหนแต่ถ้า
ความลับให้ดูดีกว่าความลับให้ดู
เออ
ความลับให้ดู
จะบอกเลย
ให้ดู คำพวกนี้นะเอาไปเขียนนะคนแม่งกระหน่ำเข้ามาเพจคุณ
จริง
เรื่องช็อก เริ่มด้วยคำว่าอึ้งนะเริ่มด้วยคำว่าอึ้งแบบอึ้งรังสี <laughs> คุณเปิดหน้านี้มาโดนได้ไงวะอึ้งนี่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 ตัวอย่างมีตัวอย่างให้ด้วย
เออ
สมมติว่าอึ้งไง สมมติอันนี้นี่เป็นหนึ่ง category หนึ่งประเภทที่คนอยากชอบดูเรื่องช็อกกระตุ้นเรื่องช็อกเรื่องช็อกจะกระตุ้นให้คนหยุดดูก่อนเสมอ แล้วขึ้นต้นด้วยคำว่าอึ้งอึ้ง ตัวอย่างนั่นคือตัวอย่างอึ้งคุณบัณฑิตปล่อยความลับที่ไม่เคยบอกกว่าสิบปี คุณคิดดูถ้าคุณพลาดหัวแบบเนี้ย
ไม่เออแล้วอาจารย์อ่ะคือรวบรวมแต่ละอันที่เจ๋งๆอ่ะเราไม่รู้มาก่อนเลยนะว่าเวลาคนที่เขียนพาดหัวจริงๆอ่ะเขามันมีมันมีหลักแล้วก็มันมี secret ของมันอ่ะซึ่งอาจารย์รวบรวมความลับอ่ะทั้งหมดในในหนังสือเล่มนี้แล้วก็ในคอร์สด้วยนะในคอร์สคือบางทีเราไม่รู้อ่ะว่าจะเลือกใช้คำอะไรที่ที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นคำทองคำอ่ะใช้ทำเงินล้านได้เออ
อืม เยอะมาก อืม ใช่ อืมคนผมผมผมบอกได้เลยนะส่วนหนึ่งของความรวยของผมอ่ะอย่างน้อยเงินร้อยล้านอ่ะ
เนี่ย
ร้อยล้านบาทนะมาจากทักษะ
อืม
การเขียนของผมการคิดคำของผมเพราะคำของผมมันดึงคนเข้ามาดูเพจผมแล้วทำให้คนแชร์แล้วทำให้คนเข้าไปในคลิปเพื่อมาดูเข้ามาอ่าน
อืม ขอขอแชร์อันหนึ่งได้ไหมคอร์สวันนั้นอาจารย์ก็คุยนะคะก็คุยคุยกันอะไรเงี้ยตอนนั้นคือพระทำรายได้ได้ประมาณเจ็ดหลักใช่ไหมคะแล้วทีนี้อยู่ดีอาจารย์ก็คิดคำขึ้นมาแป๊บเดียวนี่คือปรมาจารย์มากอะเขาบอกว่าคิดชื่อคอร์สให้แค่โยนชื่อคอร์สนะว่าแบบความสำเร็จเจ็ดหลักแล้วก็แค่เอาไปทำโปสเตอร์อันเดียวแล้วก็ใส่ในเพจอะคนขอซื้อเลย
ชื่อผมคือผมผม
นี่คือเนื้อหายังไม่ได้บอกนะเข้าใจไหมคือยังไม่คิดเนื้อหาเลยแต่อาจารย์โยนหัวข้อหรือพาดหัวมาแล้วอะซึ่งมันอยู่ความลับอยู่ในนี้หมดเลย
ใช่ ไม่ไม่เดี๋ยวเขาเขาฟังเร็วๆเขาอาจจะไม่เข้าใจคือ
เออ
ชื่อที่ผมตั้งให้ ชื่อที่ผมตั้งให้ คือชื่อว่า ชื่อคอร์สนะชื่อว่าความสำเร็จเจ็ดหลัก
ชื่อคอร์ส เจ็ดหลักอืม
คุณต้องมองคอร์สเป็น product อันหนึ่งนะเป็นสินค้าอันหนึ่ง
อืม
พอตั้งสินค้าชื่อสินค้าถูกถูกต้อง มันโดนใจกลุ่มเป้าหมาย
อืม
ปั้งเงินเข้าทันที
ทันที
ความสำเร็จเจ็ดหลักได้เจ็ดหลักเข้าทันที <laughs> ไอคนที่เจ็ดหลักนี่คือคนนี้
โดยที่ โดยโดยที่ยังไม่ได้ทำหัวข้อไอ้ทำยังไม่ทำคอนเทนต์เลยนะคือยังไม่ได้ทำเรื่องข้างในอ่ะได้แค่ได้แค่ชื่ออะ
พูด พูดง่ายๆคือเนื้อคนซื้อชื่อกันไปก่อนแล้ว
ถูกต้อง
เนื้อหายังไม่มี
ค่อยว่ากัน
ใช่ประเด็นคือเหมือนคุณทำทำทำสินค้าอะไรก็ตาม
เออ
สมมุติทำยาปลุกผมเงี้ยแล้วคุณก็ตั้งชื่อขึ้นมาตั้งชื่อสินค้าขึ้นมาแล้วคนซื้อจากชื่อคุณยังไม่ทันเข้าโรงงานเลยยังไม่ทันไปทำสูตรอะไรทั้งสิ้น
เออ เออขายได้แล้วเออ
ขายของได้แล้วเงินเข้ามาเรียบร้อยมีเงินเข้าไปจ้างโรงงานแล้วนี่คือ การ การทำงานของคนรุ่นใหม่แต่ผมแต่แต่โอเคก็ต้องบอกนะว่าเราก็ต้องไป
ใช่
fulfill เขานะไม่ใช่ไป
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าเออเนื้อหามันก็เออเนื้อหามันก็ต้องสุดยอดอยู่แล้วแต่หมายถึงว่าถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ชื่อเจ๋งๆอ่ะสุดท้ายอ่ะเราเก่งข้างในข้างในเยอะขนาดไหนก็ขายไม่ได้
ไม่ใช่ไปหลอกเงินเขามานะก็คือเราก็ต้องไปเติม แล้วผมจะบอกเลยนะ
เออ
ข้อนี้ผมเป็น genius ผมกล้าพูดคำนี้กูเป็น genius เป็นอัจฉริยะเรื่องนี้
แม้กระทั่งชื่อเพจก็ยังคิดให้คือแบบ genius จริงๆเรื่องนี้ยอมรับ
ชื่อเพลงเขาชื่อครูพอลล่า
ครูพอล่านักจิตวิทยา
อ่า
แล้วมันมีความรักในนี้ว่าทำไมมันอันหนึ่งในนั้นบอกแล้วกันคนไทยชอบคำคล้องจองใช่ไหมคะก็เป็นลูกหลานสุนทรภู่รวมเลย
ใช่แล้ว อืม
นะครูพอล่านักจิตวิทยาเป็นหนึ่งในนั้นที่เป็นหนึ่งในเคล็ดลับนะซึ่งในเนี้ยรวมทั้งหมดเลย
ใช่ต
เออ้
องต้องไปเรียนถ้าใครอยากเรียนนะ
เป็นคอร์สนะอันนี้
ผมบอกได้เลยผมเป็น genius ผมเป็นอัจฉริยะเรื่องนี้ ผมทำเงินมาจากเรื่องนี้เยอะมากเป็นไม่อย่างต่ำร้อยล้านอ่ะอย่างต่ำร้อยล้านร้อยล้านแบบเพียวๆนะไม่มีค่าใช้จ่ายอยู่ในนั้นนะไม่ใช่บอกว่ายอดขายร้อยล้านแต่ค่าใช้จ่ายร้อยห้าสิบล้านนะไม่ใช่นะเว้ยร้อยล้านนี่คือแบบเพียวๆเลยนะครับเพียวๆเป็นกำไรนะครับจากการเขียนการล่อล่อสายตาแล้วผมบอกได้เลยนะคนมีจำนวนมากนะบอกได้เลย
อืม อืม
คนนะมีสินค้าที่ดีเป็นจำนวนมาก แต่ แต่นะ ตั้งชื่อไม่โดน เจ๊ง
จริง
ตั้งชื่อไม่โดน เจ๊ง ผมบอกได้เลย เริ่มที่ตั้งชื่อก่อน
จริง
เริ่มที่คิดคำก่อน ไม่อย่าเพิ่งไปผลิต product ไม่งั้นคุณ คือถ้าลงทุนกับอันนี้เนี่ย แค่มันแค่ อ่ะสามหมื่นวันนี้ให้ราคาหนึ่งหมื่นหกพันเก้า
แค่หัวข้ออ่ะครูก็ซื้อแล้วดูนะดูวิธีการที่อาจารย์จั่วหัวหรือพาดหัวนะใช้คำทำเงินล้านยี่สิบเอ็ดเทคนิคเขียนเงินล้านให้ตัวเองใช้เจ๋งปะล่ะแค่เขียนแค่นี้ก็พอแล้วเออกูซื้อแล้วกูซื้อแล้วนะคะยี่สิบเอ็ดเทคนิคเขียนเงินล้านให้ตัวเองใช้โคตรเจ๋ง
อืม ก็อยากรู้ละ แล้วยังมีอุตส่าห์มียังอุตส่าห์มีกระแดะแถมมาอีกนิดนึง
เออเนี่ย
แบบถูกกฎหมาย
เอ
มันต้องมีมันต้องมี
อ เออ
ใช่ไหมเดี๋ยวคนถามว่าเออเดี๋ยวถูกเพ่งเล็งว่าเอ้ยมึงอะไรอย่างงี้เปล่าอะไรไม่
เนี่ยเขียนแบบไหนให้ให้อยากเอาให้ใครๆก็อยากเอาเงินมาให้คุณคิดดูดิเฮ้ยคิดได้อ่ะ
นี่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  ผมเขียนนี่พวกนี้ผมคิดเองทั้งหมดนะไม่ใช่ไม่ใช่คนอื่นมาคิดได้แบบไหนให้แบบไหนให้ใครๆก็อยากเอาเงินมาให้แบบไหนให้ใครๆก็อยากซื้อของของคุณ
อืม เออ ประเด็นพอคนดูอย่างเงี้ยจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเก่งแบบอาจารย์ได้ยังไงจะแบบจะไปเขียนอาจารย์แบบเจ๋งๆแบบนี้ได้ยังไง
อืม
ในเนี้ยมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันเหมือนเป็นแค่เติมคำในช่องว่างอ่ะคืออาจารย์คิดให้หมดแล้วคุยง่ายๆก็คือไม่ต้องคิดอะไรเอง
ใช่แล้ว อืม
ไม่ต้องทำอะไรเยอะแค่เอาเรื่องของคุณอ่ะมาใส่แค่นั้นนะคะเติมคำในช่องว่างเสร็จหมดเลยมันเยอะมากยี่สิบเอ็ดเทคนิคโคตรเจ๋งเออ
ใช่ คอร์สนี้ก็นิดหน่อยเรียนไปเป็นนิดเป็นคอร์สแรกที่เขามาเรียนตอนนี้รวยไปห้าสิบล้านเกินห้าสิบล้านแล้วเขามาลงทุนกับผมเรียนเป็น
อืม
เอ่อ group coaching
อือหือ
คนละหกหมื่น
โอ้
คนละหกหมื่นกรุ๊ป
แต่ได้ไปห้าสิบล้าน
ให้ไปห้าสิบล้าน
สุดยอดเลย
แล้วก็อ่ะถ้าใครเรียนอยากเรียนเป็นเอ่อนี้นะถ้าเรียนเป็นคอร์สนะ ก็มีเรียนคอร์สแบบที่นิดเจ้าคุณนิดหน่อยไปเรียนอะ
อืม
ที่ Office with Mac อะคุณไปดูเพจเขา ตอนนี้เธอรุ่งแล้ว ถ้าเกิดเรียนคอร์สนี้ก็ได้เอ่อนี้ด้วย หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทนะราคาพิเศษ แล้วก็ให้อันนี้ไปด้วยอันนี้มูลค่าปกติขายอยู่ที่ปกติมูลค่ามันอ่ะ
ว้าว
ห้าพัน บาท
อือหือ
ห้าพัน บาท คุณเอาพูดง่ายๆคือเอาไปเติมคำในช่องว่าง แต่ ถ้าใครอยากจะได้เล่มนี้เล่มเดียวในไลฟ์นี้นะครับ สามพันสามร้อย บาทโอเค
โอ
สาม้พันสามร้อย บาทใครอยากได้อันนี้อันเดียว ไปเติมคำในช่องว่างในนี้มีตั้งเยอะแยะไปหมด ไปทำได้เลยเติมคำในช่องว่าง
โอ้ยแค่เอาไปเขียนแคปชั่นไลฟ์หรือคุณขายของอยู่แล้วหรือทำไลฟ์ทำคลิปทุกอย่างเลยอะแค่เนี้ยก็โอ้โหคุ้มมากๆแล้วนะคะแค่แค่เอาหัวข้อเดียวไปอะทำเงินได้เป็นเกินเนี่ย นี่ราคาเต็มตั้งสามหมื่นกว่าเนาะนะคะแต่ว่าวันนี้ให้ราคาพิเศษเลยหนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยบาทเออได้นี้ไปด้วย
อืม ได้อันนี้ไปด้วยแต่ถ้าซื้อเดียวๆก็ได้เหมือนกันนะครับแล้วเดียวๆคือ
อืม
สามพันสามร้อย บาทโอเคถ้างั้นก็เราขอลากันไปก่อนนะครับเอ่อแล้วก็มาเจอกันครั้งหน้านะครับใครสนใจก็ ซี เอฟ ที่เพจของผมนะครับถ้าเกิดใครดูนี้จาก YouTube ก็ไปที่ ไลน์ แอด at bundit at บัณฑิตนะครับบัณฑิต B U N D I T ใครดูจาก TikTok ดูจากเอ่อ ไอ จี ไลน์ แอด อะไรต่างๆก็ไปที่นั่นให้หมดเลยนะครับ
ไปหมดเลยไปให้
โอเคบ๊ายบาย